ค่ะอ่ะเดี๋ยวนับพร้อมกันก่อนไหมอ่ะ เดี๋ยวแขกท่านผู้มีเกียรตินะคะ ช่วยกันนับนะคะ1ถึง3พอเนาะเพื่อที่จะได้รินโซจูพร้อมกัน พร้อมแล้วหนึ่งสองสามรินได้เลยค่ะ
เป็นภาพที่คุ้นเคยนะคะ
รินดีๆค่ะรินดีๆค่ะ ดูสิเนี่ยน้ำหกหมดเลยอ่ะ
อุ้ยเหมือนเจ้าสาวเอ้ยขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าสาวของเราด้วยค่ะ โอ้โห ที่สุดเลย
เจ้าบ่าวน้อยหน้าไม่ได้นะเหลือไหมเหลือ
เจ้าบ่าวคะ เจ้าบ่าวคะ เจ้าบ่าวคะ
เจ้าบ่าวคะน้อยหน้าไม่ได้เลยค่ะถึงที่เจ้าบ่าวบ้างค่ะ หมดไหมคะหมดไหมคะ
โอ้โห
น่ารักน่ารักขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
นี่นะคะเป็นการฉลองมงคล
เป็นตัวตน
แบบใหม่
ค่ะ
เป็นการแสดงความเป็นตัวตนของบ่าวสาวที่สุดแล้วนะคะ ในวันนี้
ยังคงสวยเหมือนเดิมนะคะ
เหมือนคอแห้ง
วันนี้เดี๋ยว